อุ้ย
โอ้ เหี้ย ตอนทีโก้กูปิวเลย ไม่ค่อยอะไรเอ้ยแต่มันยิงเบาอะน่าจะได้อยู่
โอ้โห
โอ้โห อืม
ทุกวิถีทาง
เอโก้ยากว่ะ โอ้โหล็อกนู่นเลยเหรอ
นะ
โอ้
โอ้จังหวะนี้แหละ
ปั่นโค้งๆโชว์ไปดิ